สวัสดีครับร้านเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้เราจะมาบอกเล่านะครับ การใช้งานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่างๆนะครับ นี่คือการใช้งานในห้องน้ำในโถห้องน้ำครับ เพื่อไม่ให้ห้องน้ำเต็มนะครับ ก็ใส่ไปได้นะครับ นะครับ หรือแม้จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้คือไก่ไข่นะครับ ก็สามารถผสมน้ำนะครับ ให้สัตว์เลี้ยงทานครับเพื่อความแข็งแรงครับ เพื่อไม่ให้สัตว์เลี้ยงเป็นโรคนะครับ ครับ ไข่ก็จะใบใหญ่สวยงามนะครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ นี่คือหอยขมนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ครับ ก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในน้ำได้นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเน่าเสียนะครับ นี่คือกบที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ครับ ก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ลงไปในน้ำนะครับเพื่อให้สัตว์เลี้ยงนะครับ แข็งแรงนะครับ กบก็จะตัวใหญ่นะครับ ใส่ลงไปหน่อยเดียวนะครับ ไม่มากนะครับ ครับ ก็จะให้ความแข็งแรงแก่สัตว์เลี้ยงเราตัวก็จะใหญ่ด้วยนะครับ นะครับ ไม่ให้น้ำเน่าเสียด้วยนะครับ ครับ นี่การใช้งานต่างๆในสัตว์เลี้ยงไม่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะครับ นี่คือไก่นะครับ ก็ผสมน้ำลงไปหน่อยเดียวนะครับ นะครับ ให้กินนะครับ เพื่อความแข็งแรง เพื่อไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเราเป็นโรคนะครับ นะครับ แถมก็ยังครับเออทำให้สัตว์เลี้ยงเราตัวใหญ่ด้วยนะครับ แข็งแรงด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกครับเออหรือสัตว์เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถนะครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับได้นะครับนะครับ ผสมน้ำหน่อยเดียวพอนะครับครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับนะครับ ไม่ให้เป็นโรคนะครับ ครับ ทั้งก็ยังใช้กับพืชได้นะครับเออนี่คือการมะนาวที่เราฉีดพ่นนะครับนะครับ ฉีดพ่นมะนาวที่บ้านเรานะครับเออในการใช้ฉีดพ่นถังแบบนี้นะครับ สิบหก ลิตร ยี่สิบ ลิตรนะครับ เราก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเออสองร้อยซีซีหรือ สามถึงสี่ ช้อนก็ได้นะครับครับ ก็ฉีดพ่นนะครับ อาทิตย์ละหนึ่งหนนะครับนะครับมะนาวออกมานะครับ ก็เออจะมีดอกไวแล้วก็เออลูกจะใหญ่สวยงามนะครับครับ ลูกมะนาวจะสวยนะครับ ไม่มีเพลี้ยหรือแมลงรบกวนนะครับนะครับ ก็จะออกดอกไวแตกไวนะครับครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักต่างๆ พืชสวนครัวนะครับ ก็จะมีความเขียวสดนะครับเออมีจุลินทรีย์ที่ดีใส่ลงไปนะครับครับ พืชผักก็จะสวยงามนี่ผักสลัดของเรานะครับนะครับ ก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับลดนะครับ ผสมน้ำนะครับ อันนี้ลดทางดินนะครับนะครับน้ำ ยี่สิบ ซีซี ต่อจุลินทรีย์สี่ช้อนนะครับนะครับอันนี้ปลูกในถุงดำนะครับ ก็จะเป็นในแปลงเล็กก็มีนะครับนะครับ ก็ใช้อาทิตย์ละหนึ่งหนนะครับครับพืชใบสีเขียวสดงามนะครับครับ ก็ ใช้ได้ทุกทุกอย่างนะครับ อันนี้ในกระถางนะครับ ผักสลัดนะครับครับเราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดนะครับเออลดนะครับมากกว่าการฉีดพ่นนะครับ นะครับ ก็พืชผักจะสวยงามแบบนี้อย่างที่เราเห็นนะครับ ไม่เป็นโรคไม่มีเพลี้ยแมลงรบกวนนะครับ ครับ ทุกอย่างนะครับ เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นี่ต้นเตยนะครับ จากเอามาต้นเดียวตอนนี้โตไวแล้วนะครับ แต่กิ่งแต่ก้านดีสวยงามเขียวสดนะครับ ใบสวยนะครับ ครับ ครับอันนี้คือว่าฟ้าทะลายโจรของเรานะครับก็จะโตไวนะครับออกดอกไวนะครับนะครับปลูกไว้เป็นสมุนไพรในบ้านนะครับนะครับ เอออันนี้คือว่านหางจระเข้นะครับก็จะแตกกาบกาบใหญ่สวยงามเขียวสดนะครับออกลูกเยอะนะครับต้นเล็กๆก็คือลูกนะครับ นะครับก็ใช้ได้ทั้งนาข้าวนะครับนะครับนี่คือการเดินศาสตร์นะครับ นาข้าวของเรานะครับเดินศาสตร์ครับใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเดินเดินรถศาสตร์ไปนะครับ นะครับหรือจะปล่อยทางน้ำก็ได้นะครับภาพนี้คือปล่อยทางน้ำนะครับก็จุลินทรีย์ก็จะไหลไปตามน้ำเองนะครับถ้าเราไม่เดินศาสตร์เราก็ปล่อยทางน้ำได้นะครับกรณีนาที่มีน้ำนะครับอันนี้โหระพานะครับก็สดผักสวนครัวนะครับเขียวสดสวยงามนะครับนะครับมีประโยชน์เยอะครับก็จะเป็นไม้ไม้ดอกก็มีนะครับอันนี้ชวนชมนะครับดอกก็จะสวยงามสดนะครับใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรานะครับดอกใหญ่สดสวยงามนะครับ นะครับผักสวนครัวต่างๆนะครับเห็นผลชัดเจนนะครับ นะครับเพื่อนๆลองไปใช้กันนะครับใครไม่มีก็ทำไว้ใช้นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรานะครับครับแก้วมังกรอันนี้นะครับก็ออกลูกสวยนะครับลูกใหญ่สีสดนะครับของเรานะครับ ครับสวยงามครับ นะครับ ก็จะมีประโยชน์นะครับนะครับก็ใบจะเขียวสดนะครับดอกจะสวยใหญ่นะครับ นะครับมีประโยชน์หลายด้านนะครับเพื่อนๆครับเออใช้ในการฉีดพ่นก็ได้นะครับตั้งแต่ระยะเตรียมดินก็ได้นะครับครับเวลาที่เราปลูกพืชก่อนปลูกพืชนะครับเราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดราดที่ดินก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะลงปลูกพืชไปนะครับอันนี้เราใช้ตั้งแต่ระยะเตรียมดินเลยนะครับครับขุดแปลงขึ้นมาก็รดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนเลยนะครับทิ้งไว้ สองถึงสาม วันนะครับแล้วก็เอาพืชลงนะครับครับผักสลัดของเราวันนี้นะครับสวยงามนะครับเขียวสดครับใช้สังเคราะห์แสงอาทิตย์ละหนึ่งหนนะครับ ครับสวยงามครับเขียวนะครับน่ากินครับอันนี้ครับระยะเตรียมดินเลยครับเราใช้ตั้งแต่พืชของเรายังเล็กอยู่นะครับจนโตเราก็ยังใช้อยู่นะครับ ครับ มีประโยชน์ครับนี่ครับระยะเตรียมดินระยะต้นพืชขึ้นนิดนึงเราก็ใช้แล้วนะครับเราใช้ตั้งแต่การเตรียมแปลงแล้วนะครับ นะครับ หรือทั้งในนาข้าวครับก็เป็นการฉีดพ่นแบบนี้ก็ได้นะครับเดินฉีดพ่นเอานะครับเออการฉีดพ่นนี้นะครับเราสามารถฉีดพ่นได้นะครับ เออโดยที่พื้นที่นาใครไม่มีน้ำนะครับเราก็สามารถเดินฉีดพ่นได้นะครับหรือมีน้ำแบบนี้ที่เราฉีดนะครับก็มีน้ำนะครับนาข้าวมีน้ำแต่เราก็ฉีดพ่นนะครับครับในการใช้ในนาข้าวแบบนี้นะครับเราจะใช้เดือนละหนึ่งหนเท่านั้นนะครับ นะครับฉีดพ่นนะครับเดินรอบๆเลยนะครับ ก็จะร้อนหน่อยนะครับนะครับก็แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะครับใช้การฉีดพ่นก็ได้นะครับเออปล่อยทางน้ำก็ได้นะครับรดราดทาง เออรดปล่อยทางน้ำก็ได้หรือว่าการเดินสายก็ได้หรือการฉีดพ่นก็ได้นะครับหลายๆวิธีนะครับนะครับข้าวก็จะออกมาเขียวสดนะครับแตกรวงสวยนะครับเออส่วนนะครับ ก็ทำให้นะครับต้นข้าวนะครับแตกหลายกอนะครับแตกหลายกอเลยข้าวนะครับนะครับก็ตรึงไนโตรเจนให้กับดินนะครับครับมีประโยชน์มากๆครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับ ครับพืชก็จะสวยงามนะครับในการฉีดพ่นของเรานะครับ นะครับก็เดินฉีดไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะเหนื่อยหน่อยนี่ปล่อยทางน้ำนะครับนะครับง่ายๆครับปล่อยไปเดี๋ยวจุลินทรีย์ก็จะไหลไปตามน้ำเองนะครับก็ทั่วถึงนะครับการปล่อยตามน้ำแบบนี้นะครับ ครับแต่เราต้องทำไว้เยอะนะครับนี่คือการเดินศาสตร์นะครับ ครับการใช้นาข้าวต้องทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้เยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะเราใช้เยอะนะครับนะครับ สังเกตไหมครับข้าวจะเขียวสดนะครับเขียวสดงามนะครับไม่เป็นโรคด้วยนะครับ จะต่างกันครับกับนาที่ไม่ได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับครับเคยสังเกตนะครับความแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเออต้นข้าวจะเขียวสดนะครับ ครับเขียวมีชีวิตชีวานะครับกับนาที่ไม่ได้ใช้ก็จะเป็นเออสีจะไม่สดสดแบบนี้นะครับอันนี้อันนี้คือนาที่เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเขียวสดงามนะครับสวยงามมากๆนะครับ นะครับ มีประโยชน์หลายด้านนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นนะไม่ทำไว้ใช้นะครับ ครับไม่มีสารเคมีนะครับเป็นอินทรีย์นะครับชีวภาพที่เราหมักขึ้นมาครับแถมยังใช้นะครับในบ่อบำบัดเออในบ่อน้ำบ่อกุ้งบ่อปลาได้นะครับครับก็ไม่ให้น้ำมีกลิ่นเน่าเสียนะครับจะมีจุลินทรีย์ในน้ำสามารถตักน้ำนี้ไปรดพืชได้ด้วยนะครับนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับนี่คือภาพรวมของการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับเพื่อนครับขอบคุณมากๆครับ